สาธุเด้อข้าขอยอมือน้อมวันทนาก้มกราบ ขอไหว้สามหน่วยแก้วพระไตรเจ้ารัตนัง อย่าให้ผิดพลาดพลั้งบัดข้าจ่อปากกาเขียน ขอกราบเรียนให้มาสู่ซอยสมองบัดเขียนแต้ม ให้มาแนมนำข้าบาดเวลาข้าแต้มแต่ง ขอให้แจ้งขึ้นหน้า เพราะปานฟ้าเมฆบ่บัง ส่วนความผิดพลาดพลั้งคันมีแน่อย่ามีหลาย คันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนดีให้เต็มร้อย อันความผิดให้มีหน่อย ความดีนั้นร้อยกว่า อย่าสิมัวมืดครึ้ม ให้ใสแจ้งอยู่บ่เซา ขอเชิญเด้อพ่อแม่เจ้ามีคุณมากเหลือดิน ผู้มีคุณโนมากมายเกินฟ้า ให้มาสู่มาค้ำบาดเขียนกลอน อย่าพลาดท่า ขอให้ดีขึ้นหน้า อย่ามีลาว่าต่ำถอย อย่ามีตกต่ำต้อย ปัญญาหลั่งไหลมา บ่อนใดคาหรือติดพ่อแม่เป็นคนช่วย บ่อนใดคาหรือข้องทางสมองมันบ่คล่อง ขอพ่อแม่จงช่วยป้อง บ่อนคาข้องให้เลื่อนไหล ขอให้ลูกคิดได้บัดลูกแต่งเขียนกลอน ลูกขอวอนให้มาสู่ซอยเหลือบัดยามแค้น อย่าสิมีทางแน่น ปัญญาไหลปานน้ำทา เสริมปัญญาให้ลูกเต้า อย่ามีเศร้าแม่นเก่าสี คุณอาจารย์ว่านี่ผู้สอนสั่งนั่นคุณหลาย อย่าให้ตายทางความคิด ให้ซอยเหลือลูกศิษย์บ้าง เชิญมาเสริมมาสร้างทางสมองให้ก้องซื่อ ให้คนลือยกย่องอยู่ในท้องแผ่นไทย การเขียนกลอนก็อย่าได้ขาดบินทางความหมาย ปัญญาหลายไหลมา ดังนทีวังน้ำ ขอให้งามในตอนต้น ตอนกลางและท้ายหมู่ ข้าขอชูขึ้นวางคิ้ว ประนมนิ้ว ถ้าละพร โอ้ โอ้ละนาย